มากราบสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม นะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับรถเล็กนะครับอยู่ที่อำเภอห้วยผึ้งนะฮะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวมาดู นะฮะก็ วันนี้ได้มานะฮะที่ห้วยผึ้งก็เลย มาถ่ายคลิปนะฮะให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับอะไหล่รถเล็กนะฮะรถเก๋งรถกระบะนะฮะรถตู้นะฮะ นี่รถตักก็มีหลงมานะฮะว่าอยากได้ค่ะรุ่นไหนเครื่องนะฮะถอดได้ทุกชิ้นส่วนนะครับ ตั้งแต่น็อต ตัวเดียวนะฮะ อยู่นี่บอกไว้ก่อนนะครับว่า <coughs> ไม่มีช่างถอดให้นะครับต้องถอด เองนะฮะ <laughs> อันใหญ่ๆต้องหาช่างมาถอดนะครับแต่ถ้าเป็นพวกเล็กๆพวกตะฟืนตะไฟพวกนี้ก็ ถอดถอดให้ได้ครับเพราะมีพ่อตาอยู่นี่นะฮะถอดให้ ฮะเกียร์ไมตี้นะครับก็มีนะฮะกระบะไทเกอร์นะฮะเฟืองท้ายไทเกอร์ตัวนี้เป็นเฟืองท้ายของ เอ บี เอส นะตัวนี้นะครับ เอ บี เอส เป็นเครื่อง ห้า แอล ขายไปแล้วล่ะนะครับมีพวงมาลัย power นะฮะยังอยู่ นู่นครับ อีคา จอดใกล้จะอันนั้นนะครับอีคาไทเบนซ์นะฮะเขาเรียกอะไร มิซูไทเบนซ์นะตัวนั้นนะ อะไรยังเหลือครบอยู่นะแต่เครื่องนี่ไม่รู้ว่าตัวไหนแกะไปแล้วนะครับ แอลติสนะฮะตาทัว ก็มีนะฮะ นี่เครื่องตัวนี้ไม่รู้ว่าเครื่องตัวไหน มีหลายอย่างนะฮะ รถตู้หัวจรวดนะครับเหลือ หัวจรวดเนี่ยอะไรขายดีอยู่นะ ดูว่าผมถอดเขาใกล้จะหมดแล้ว หัวจรวดเนี่ย นะฮะ <coughs> เนี่ย หัวจรวดก็กันชนก็ไปแล้วนะฮะเหลือประตูข้างประตู อ่ะประตู นะฮะ กระจังหน้าอย่างนี้ยังอยู่อีซูบัดดี้นะครับยังอยู่ ฮะอีซูบัดดี้ก็ยังอยู่ครับ นี่ฮะ อีซูบัดดี้ เครื่องเกียร์อะไรครบทุกชิ้นส่วน นะฮะ นี่ตัวนี้เขาเรียกอะไรล่ะแปะยิ้มป่ะ นะฮะเครื่อง เครื่องดีเลยนะเครื่องสตาร์ทติดนะครับ นี่ครับไม่พวก ก็เยอะอยู่นะฮะพอพอได้เล็มพอได้ถอดอะไรอลงอะไรนะฮะนี่ ถอดได้หมดนะครับนี่มิซู แรนเซอร์ ถอดได้หมดล้อขายไปแล้วนะฮะ นี่ฮะตาถั่วอะไรมี ทุกชิ้นส่วน รถตักนะฮะกระบอกปั๊มพวกนี้ก็ถอดหมดทุกอย่าง นะฮะ ตัวนี้เครื่องถอดไปขายแล้วนะฮะเหลือตัวหนึ่งนะฮะใครหาอยู่ สี่ เอ ห้า เอ เหลือเยอะนะตัวนี้ถอดไปเรียบร้อยแล้วเครื่องนะฮะเหลือเกียร์ นะฮะ นี่ สี่ เอ ห้า เอ พวกแขกเขาชอบ นะฮะใครอยากได้ก็ลองมาดูครับ แกะได้หมดนะนะพวกเนี้ย เนี่ยไฟท้ายพวกเนี้ย แกะได้หมดนะฮะ ซิตี้แมลงสาบไฟท้ายจำๆเลยนะฮะใครหาอยู่ เครื่องก็ เทน้ำมันเครื่องลงไปก็ทะลุ <laughs> นะฮะ ก็ลองมาดูอ่ะยังไม่ได้ขายสักชิ้นส่วนมีเครื่องเสียงด้วยนะตัวนี้โอ้ป้าย ตองเก้าเลย นะบิ๊กเอ็มนะตัวนี้ก็ถอดได้ทุกอย่าง ทรงเล็งนะฮะเป็นกระบะฟอนเทียไม่มีฝาท้ายนะฝาท้ายเป็นเหล็กราง นะครับเออเป็นเหล็กป้องเหล็กกลมแล้วมาทำใหม่นะมีแม็กไลเนอร์ด้วย เป็นของฟอนเทียนะครับเครื่องดีเลยนะตัวนี้แต่ไดสตาร์ทเนี่ยมันฟรีนิดนึง นะใครหาอยู่ก็ลองมาดูนะฮะตัวนี้ก็ตัดเหมือนเดิม แยกชิ้นส่วนให้เหมือนเดิมนะครับ ไปไปต่อ โอ้โหดูแม็ก แมงงองแง่งเต็มเลยวะ ยุงลาย แม็กไม่รั่วไม่ซึมมันก็เลยน้ำก็เลยขัง นี่ครับเครื่องแดงครับตัวนี้ เครื่อง บี ดี สองห้า เครื่องเก้าสิบ นี่ฮะ นี่ บิ๊ก เอ็ม มีเล่มทะเบียนภาษี นะภาษีก็เพิ่งขาดไปพฤศจิกาหกสี่นะฮะ ฮีโร่ นะฮะกระบะก็ถอดขายนะ กระบะมีคนถามอยู่ตัวนี้ เนี่ยกระบะก็โอเคอยู่นะครับ กระบะมีฝาท้ายอยู่ นะฮะกระบะรุ่นนี้ก็หาเดิมๆยากแล้วนะฮะตัวนี้ยังเดิมๆอยู่แข็งๆอยู่ เครื่องเกียร์ยังอยู่นะฮะพวงมาลัยยังอยู่ ดุมตัวนี้อะไรยังเหลืออยู่ ฮีโร่หัวเดี่ยว นี่กระจังหน้า ไซโคนนะฮะตัวนี้เครื่อง เครื่องยังอยู่แต่เกียร์ขายแล้วนะครับ เกียร์แล้วก็แหนบนะครับนอกนั้นเหลือครบนะฮะใครอยากได้อะไรก็ มาดูเออฟรีปั๊มฟรีปั๊มน่าจะขายแล้วนะฮะ เนี่ยฟรีปั๊มถอดขายแล้วเรียบร้อยนะฮะพวงมาลัย power นะตัวนี้ นี่ตัวนี้ สี่ เอ เครื่องดีเลยนะตัวนี้ขับมา นี่เห็นสภาพอย่างนี้ขับมานะนี่ นะฮะเห็นอย่างนี้ขับมา เนี่ย เครื่อง ซี เอ อะไร
นั่นบ่สองอันคู่อันนี้อันนั่นอันเครื่องถังสีเข่านั่นบ่
อ่า
เออ
มันงามมาก่อน
เออ
เออมันงามกว่าทอเราเลย
เออจังสิมาถอดเอา
ครับ เอาไปยังเกี่ยวหญ้าสิ
โอ้ยไปทางงานน้ำลูกเกาะอันน้อยนึง
ว่า
<laughs> เมื่อยเว้ย
<laughs> คือว่าปล่อยรถ หญ้าลายวะนี่
โอ้ยมันก็มุนเพิ่น
<laughs> อ่ะ ต่อมิซู แชมป์นะฮะก็ยังอยู่ นะฮะ ยังครบเลยแต่ตัวนี้น่าจะถอดขายพวก คนโซเรือนไม้แล้วนะ นะฮะนี่ ถอดเรือนไม้ นะฮะ ไปเดี๋ยวไปดูมีอีกที่หนึ่ง นะฮะโอ้ จะทันไหมเนี่ยเดี๋ยวว่าจะไปถ่ายอัปเดตบ้านด้วยนะฮะ มันมีรถเข้าใหม่นะครับคันหนึ่งนะฮะเป็น ตัว ฮุนไดนะครับแต่เครื่องรุ่นนี้เขาว่า เขาเล่นกันอยู่ นะฮะ ใครหาอยู่ก็ลองมาดูครับเครื่องตัวนี้ก็อะไรก็ ตัวแรงนะครับเขาว่าตัวแรงนี่คันนี้เนี่ยเข้ามาใหม่ นี่ฮะ นี่ตู้สีข้าวยังอยู่ฮะ รถเก๋งรุ่นไหนมาย่อง นู่น เค บี แล้วก็นู่น ดัตสันรถเก๋งข้างหลังก็มี เอ็น วี ฮะ เอ็น วี Cap แล้วก็นี่เกียร์ออโต้นะตัวนี้สามห่วงเกียร์ออโต้ ดัตสันนะฮะถอดได้ทุกอย่าง นะ ไปไปเร็วๆเลยเดี๋ยวพาไปดูบ้านนะครับ ว่าช่างทำไปถึงไหนแล้ว นี่ฮะอ่ะเดี๋ยวดูเครื่อง รถเก๋งอะไรไม่รู้นะตัวนี้ <coughs> ฮุนไดโซนาต้าป่ะ นี่ฮะเครื่องมิตซูตัวนี้ตัวแรงเลย คนเล่นกันอยู่นะ ฮะ พวงมาลัย power เอ้าใครหาอยู่เกียร์ธรรมดา ตัวนี้ก็ หรืออะไรขายหมดทุกชิ้นส่วน อ่ะเดี๋ยวมาดูบ้านครับ อัปเดตล่าสุดไปก็วันที่แปดนะครับ กันยายนนะครับวันนี้ก็ผมถ่ายคลิปก็วันที่ สิบเจ็ดนะฮะกันยา เกือบ สิบวันนะฮะสิบวัน <laughs> เขายังบอกเล็กมาส่งบ่ โอ้ย เชิงชายก็ยังบอกมา ฝนตก รถสตาร์ทบ่ติด โอ้ โอ้ฝนตกรถสตาร์ทบ่ติด เหล็กก็เอามาทีละยิบพุละยอน นะฮะ ตอนนี้ก็คงเหลือแปรนะฮะ เดี๋ยววางแปรเดี๋ยววางแปรแล้วก็ใส่เชิงชายเนาะ มันยังบอกมาให้เลยมันวะ
ว่ามืออื่น
มืออื่นอีกแล้ว โอ้ มืออื่นมืออื่นพอฮอดมืออื่นกับมืออื่นมันปะ
มืออื่นไปเอาเองนะ
ฮะ แป๊วเองอีก มันเอามาเบิดวะ เหลือหลายวะ สันไทยจะวัดไป บ่ มันให้กับร้านเขาว่าวัดบ่ บ่ อันนี้ได้เสริมอีกวะ ตัวกลางนี่ได้เสริมอีกวะ
เสริมเสริม
เสริมออกมาอีกโยนบ่
นี่เดี๋ยวตัวนี้ยังบ่ได้ก็ออกมาให้
โอ้ต่อออกมาโยนบ่
มันมันพอดีไหลกับเชิงชายมันแล้วมันวิดพอดี
อืม
จังแข็งแรงไหม
อืม เอา เหล็กก็มา กระยิบกระหย่อนนะครับ
หาวิธีเฮ็ดให้มันแข็ง
เอามาทีละ น้อยทีละนิด นะฮะ เออ อันนี้ต่อแปรป่ะ อ่ะ เดี๋ยวติดตามชม ตอนต่อไปครับผู้รับเหมา นะฮะ อันนี้เป็นช่างนะ ผู้รับเหมาอีกเจ้าหนึ่ง นะครับ